ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมได้ทำการสั่งซื้อต้นไม้มา1ต้นนะครับเพิ่งมาส่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นต้นอะไรนะครับ เรามาแกะดูกันนะครับ เนี่ยครับผมได้ทำการสั่งต้นไม้มาครับ1ต้นนะครับ เพราะที่บ้านผมยังไม่มีนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ น้องทำการแพ็คดีมากครับ เดี๋ยวมาดูต้นไม้นะครับว่าสมบูรณ์แบบหรือเปล่านะครับ เวลาแกะต้นไม้ก็ระมัดระวังนะครับ อย่าให้ถูกต้นไม้นะครับ มันด่างน้อยนะครับ เพราะว่าราคาเขาไม่แรงเกินไปนะครับ ขนาดต้นนี้ เขาขายกัน380ครับ ผมต่อเขาได้350ครับ ต้นนี้คือต้นอิพิด่างขาวนะครับ เขายังมี ด่างเหลืองอีกนะครับ พวกนี้เป็นจะพวกไม้เลื้อยครับ นะครับเขาแทงหน่อนะครับ เขาชำนะครับชำตามข้อต่อนะครับ มันคล้ายๆจะพวกพลูพวกนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดู วัสดุที่เขาใช้ปลูกนะครับ ตอนนี้เราได้รับต้นไม้ใหม่เราอย่าเพิ่งรดน้ำครับปล่อยเขาทิ้งไว้สักวันสองวันนะครับ เขาอยู่ในกล่องครับมันอากาศมันอบอ้าวมันร้อนนะครับเดี๋ยวเขาจะเกิดอาการเน่าได้นะครับ เอาไว้ในร่มนะครับที่มีลมผ่านนะครับอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ เดี๋ยวต้นไม้ที่เราสั่งซื้อมันจะตายได้นะครับ เขาใช้กาบมะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวนะครับ แล้วใส่ปุ๋ยครับปุ๋ยละลายช้าครับ เดี๋ยวเวลาเขาโตใบเขาจะกลายร่างเป็นใบแฉกๆเองนะครับ นะครับถ้าด่างขาวเขาก็จะด่างขาวแล้วบางทีเขาจะด่างเยอะกว่านี้ครับเราต้องดูว่า เนี่ยครับ ก้านเขาต้องด่างครับเวลาเขาแทงยอดเขาจะได้ด่างครับเวลาเขาเอาก้านที่ไม่ด่างมาแทงยอดเขาก็จะไม่ด่างครับ ครับ บังเอิญมาที่สั่งมาก้านเขาด่างครับ แสงต้นนี้ก็พอใช้ได้นะครับตามราคานะครับ ไม่แพงเกินไปนะครับบางต้นผมเห็นเขาโพสต์ขายกันต้นละพันกว่านะครับ 2-3 ใบพวกนะครับ ก็ลองสั่งต้นที่มันถูกๆมาลองปลูกดูก่อนนะครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อต้นเหลืองไปอีกนะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ อีก 2-3 วันน่าจะได้นะครับเดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ก็แกะกล่องให้เขาอยู่ใต้ร่มๆนะครับไม่ต้องให้เขาโดนแดดเยอะนะครับ น้ำก็ไม่ต้องรดครับดินเขายังชุ่มอยู่นะครับ แต่ส่วนมากพวกนี้เขาชอบกาบมะพร้าวสับนะครับเวลาเราปลูกนะครับกาบมะพร้าวสับปุ๋ยมะพร้าวพวกนี้ครับ ปุ๋ยแล้วค่อยใส่ทีหลังก็ได้ครับเวลาเขาติดแล้วเวลาปลูกใหม่ๆนี้ส่วนมากผมจะไม่ค่อยใช้ปุ๋ยนะครับ ผมจะปลูกกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวแล้วก็แกบดำนะครับ ผสมกันแล้วก็พอเขาติดได้ช่วงระยะหนึ่งเราก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ผมเคยบอกแล้วนะครับว่าเวลาเราใส่ปุ๋ย แบบ มูลสัตว์พวกนี้ครับเราใส่ก่อนก็ได้นะครับถ้าเราใส่ด้านบนนี้หญ้าเขาจะขึ้นนะครับเราต้องใส่ข้างใต้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะดูดขึ้นมาเองครับไม่ต้องห่วงครับ แต่อย่าใส่เยอะนะครับพวกนี้ครับไม่งั้นเดี๋ยว สวยกลายเป็น กับดาวนะครับ ถือว่าตายนะครับ ก็ต้นนี้ก็ถือว่าสวยต้นหนึ่งครับก็พอสมราคาครับ ก็เป็นไม้ตลาดนะครับตอนนี้ครับก็ทุกคนก็ต้องการเหมือนกันครับ ถ้าเขาด่างเยอะก็จะสวยนะครับ ก็เป็นไม้ที่ควรสะสมนะครับไม่แพงเกินไปนะครับ ถ้าต้นโตก็จะแพงนะครับแต่ว่าเราก็หาซื้อต้นถูกๆมาปลูกก่อนนะครับเดี๋ยวเขาก็โตได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อต้นใหญ่มานะครับ พวกนี้เป็นไม้ที่โตไวเหมือนกันนะครับ รากเขาครับ ส่วนมาก ถ้าจะขยายพันธุ์นะครับเราต้องหาข้อที่เขามีรากอากาศนะครับ เขาจะติดง่ายกว่าที่ไม่มีรากนะครับแต่ก็ ใช้ได้เหมือนกันครับที่ไม่มีรากนะครับแต่ว่าเราก็ใช้น้ำยาเร่งรากครับจุ่มนะครับจุ่มน้ำยาเร่งรากครับ พวกนี้เขาก็จะขยายพันธุ์ง่ายครับไม่ต้องห่วงครับ แต่ว่าถ้าเป็นมือสมัครเล่นพวกนี้เราก็หาที่มันมีข้อรากติดนะครับจะง่ายกว่านะครับ ถ้าเราตัดยอดก็ห่างจากยอดสัก 3-4 ข้อนะครับเดี๋ยวเขาเจอยอดอ่อนแล้วเขาจะติดยากเขาจะเน่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูยอดพวกนี้นะครับถ้าเขาแทงยอดออกมามีใบเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูครับน่าจะสวยนะครับ ออกขาวนะครับน่าจะด่างเยอะเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็ซื้อมาในราคา350 บาทก็ สมราคาเขาครับ1ใบครับ ถ้าผมเห็นใบเล็กนะครับ 2-3 ใบพวกนี้ก็380นะครับแล้วผมเรียกใบนี้ครับ เรียกใบใหญ่นะครับเวลาเขาแตกกิ่งมาใบเขาจะได้ใหญ่เลยนะครับ ถ้าเราเรียกใบเล็กครับกว่าเขาจะใบใหญ่ใบโตต้องให้เขาขึ้นมา 3 4 5 ข้อพวกนี้ครับ แต่พวกนี้เขาโตมาใบเขาก็จะใหญ่นะครับเพราะว่าเขาใหญ่ตามข้อเขาแล้วครับ อิพิด่างขาวนะครับ หรือถ้าใบเขาโตเขาเป็นแฉกนะครับเขาจะกลายร่างอีกทีครับ แต่ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับกว่าที่เขาจะสวยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ